แค่ได้ยินเสียง แล้วคุณจะหลงรักเมืองพิชัย วันนี้ผมจะพามาที่บ้านทำขนมไทยที่บ้านพญาแมน ตำบลพญาแมน อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่า ยายแอ๋วจะทำขนมอะไรบ้างครับ <laughs> สวัสดีครับยายแอ๋ว
สวัสดีจ้า จ้าสวัสดีจ้า
กำลังทำอะไรเนี่ย
โอ้ยังไม่ได้หวัดดีเลยแหละนั่งทำเล็บหน้ากะทิ
<laughs> โอ้หน้ากะทิโอ้ยสีเขียวสดใส
น้ำใบเตยไง
น้ำใบเตยอ๋อ
น้ำใบเตยมันก็ตอนเราทานมันจะหอมนะ
ครับ อืม
เดี๋ยวจะเตรียมใส่ถาดเนี่ยนะ
เดี๋ยวเตรียมใส่ถาด
แป๊บ
วันหนึ่งนี่ทำกี่อย่างครับเนี่ย
มันจะตามเวลา
โอ
มันก็สี่อย่างห้าอย่างไง
้ เยอะแยะเลย
นี่ขนมชั้น
อันนี้อะไรอ่ะ ขนมชั้น
นี่ขนมชั้นเดี๋ยว
ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอ
เป็นขนมชั้นขนมชั้น
เออขนมชั้น
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวเติมน้ำก่อน
โอ้นี่ขนมชั้นนี่ผมต้องกินตั้งแต่เด็กนี่ผมเพิ่งรู้เนี่ยเขาใส่เป็นชั้นๆเนี่ย
แล้วนี่เราก็ ชั้นนานๆจะเสร็จ มันต้องทีละชั้นละชั้นแบบขนมโบราณนะเนาะแล้วก็ทำกันเราเกิดมาก็เห็นบรรพบุรุษก็ทำกันอยู่อะไรเงี้ยเนาะ
อืม ครับ อืม
ทำแล้ว
แล้วไอ้สีแดงๆนี่มาจากไหนครับ
ไปเดี๋ยวเมื่อก่อนเขาก็ใช้คนโบราณใช้สี่ข้าง รู้จักข้างไหม
อ๋อ ข้างที่อยู่ตรงต้นฉำฉาป่ะครับ
อันนั้นแหละต้นน้ำชาเดี๋ยวนี้มันใช้สีไปผสมอาหารเนาะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็แบบมันไม่มีแล้วมันไม่มีใครทำแล้ว
ไม่มีข้างแล้ว
ไม่มีข้างแล้วมันก็เลยใช้สีเขาก็ทำแบบผสมอาหารเรียบร้อยเนาะไม่ต้องกลัวว่ามันเป็น
อืม
อะไรเขาเรียกอะไรแปลกปลอมอะไร <laughs>
ครับ
เมื่อก่อนก็ใช้ซึ้งนี่เราไม่ต้องใช้แล้ว
ครับ
พอใช้ซึ้งพอใช้นานๆมันติดยากไง
อ๋อ
มันก็ติดยากวันนี้ทำน้อยหน่อยทำแค่ขาย ถ้ามีเทศกาลคนที่สั่งว่ามันจะ
เยอะหน่อย
เยอะทำเยอะทั้งวันแหละคนทำก็แย่หน่อยล้า
ครับ
<laughs> เพราะเราอายุเยอะนะ
วันหนึ่งนี่ทำกี่อย่างครับ
มันก็6 อย่าง 7 อย่าง
โอ้
ก็ไปเรื่อยเดี๋ยววันนี้ก็มีหนมต้มก็ยังไม่ได้ลงมือทำ
ยังไม่ได้ลง
นี่ขนมหม้อแกง ขนมหม้อแกงนี่ใส่เตาแล้ว
โอ้ ว้าวโอ้
นี่กำลังเหลืองเลย
โอ้โห
เพราะยังนะยังไม่เรียบร้อย นี่เข้าอบไปอีกหน่อย
ของโปรดเลยอ่ะ
ขนมหม้อแกง หนมหม้อแกงไข่
อ๋อ
ใส่ถั่วนิดหน่อยมั่งใส่เผือกมั่งแล้วแต่ลูกค้าชอบ
โอ้
ก่อนโอ้ยวันละตั้ง3 ถาด30 40 ถาด
เหรอ
ไม่น่าเชื่อนะ
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วก็ชิ้นละ5 บาทนะเมื่อก่อนนะ <laughs> แล้วก็ขายเมื่อก่อนแบบแม่ค้ายังไม่ค่อยเยอะไง
โอ้โห ครับ
ยังไม่ค่อยเยอะ
แล้วอันนี้วุ้นนี่เดี๋ยวเราก็ต้องไปใส่กะทิอีกอะครับ
กะทิอยู่นี่จ้ะนะเดี๋ยวเราก็ใส่กะทิ
รอให้มันแข็งตัวก่อนเงี้ยเหรอ
แข็งตัวก่อนก็ทานได้นะ
อืม
เมื่อก่อนที่เราก่อนจะเป็นแม่ค้าเราก็ถามคนแก่ที่เขาเคยทำไงเขาทำยังไงอะไรยังไงเนาะ
ครับ อ๋อ
ใช่ แล้วก็ ปรับปรุงเอาเองอะไรเองเนาะ
ครับ
<laughs> บางอย่างเราก็ต้องไปเรียนเขามั่งเรียนคนที่เขาเก่งเนาะผู้รู้อะไรเนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องรอให้อุ่นๆหน่อยเดี๋ยวจะใส่ได้เนี่ย
อืมรอให้มันอุ่นให้มันแข็งตัวอีกนิดนึงหรือว่าไม่ต้องรอให้แข็งละ
นี่ ไม่ต้องรอแข็งรอให้มันเย็นสักหน่อย
เหรอ อ๋อ
พอเราใส่ร้อนจัดถ้าหน้ามันจะแตก
อ๋อมันก็จะแยกกันโดยอัตโนมัติเลยใช่ไหมครับ
มันจะแยกลอยแต่ถ้าเรารีบนะใช้พัดลมเป่า
โอ้เหรอ
<laughs> พัดลมเป่าหน่อย
เออ
ต้องตากแห้งก่อนทีนี้มันเยอะก็เลยต้องแบ่งออก2ถ้วย
ไม่งั้นไม่งั้น
ให้มันเต็ม
กะทิมันจะไม่ขึ้น
มัน เราต้องทำเปลือกออกหน่อยเพราะมัน ถ้าเด็ดมัน25 กรัมเนาะ
อืม
25 กรัมก็ใส่หมดเลยบางงานเนี้ย
มันก็จะไม่ปนกันเอง
เดี๋ยวเขาลอยเขาเอง
เดี๋ยวความคิด อ๋อ
มันน่าจะปนกันไหมเนาะไม่ปนอะเนาะ
ใช่น่าจะปนกันไม่ปนกัน
ตอนเป็นเด็กๆเราก็สงสัยเหมือนกันนะเอ๊ะขนมไอ้นี่ทำไมไม่จม กะทิทำไมต้องลอยอะไรเนี่ยเนาะ
อืม อืม
เนี่ยเสร็จละ นี่ก็ประมาณ3 ชั่วโมงก็4 ชั่วโมงก็ แข็งตัว ถ้าอากาศเย็นก็2
อ๋อ
ชั่วโมง ถ้าอากาศอย่างนี้ก็3
อ๋อ
ชั่วโมงแข็ง
ชั่วโมง
ที่จะแข็งตัวกินได้นะ
ครับ มันต้องให้เย็นหรือให้ร้อนให้เย็นใช่ไหม
ให้เย็นให้เย็น
อ๋อ
ต้องให้เย็น
แล้วป้าแอ๋วทำมากี่ปีแล้วนะขนมเนี่ยครับ
นี่นะลูกก็ชายก็ยังเล็กอยู่เนาะประมาณ40 กว่าปีแหละ
40 กว่าปีแล้วนะครับที่ทำมาก็ขายตลาดพญาแมนนี่แหละ
นะ อ่า ตลาดพญาแมน
ตลาดพญาแมน
มาเจอก็ออกตลาดนัดวันพฤหัส
อ๋อ
ตอนแรกก็เอา
ตลาดนัดที่
วันพฤหัส
พญาบันแดนวัดพญาบันแดนเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่
อ๋อไปออกตลาดนัด
อ่า
แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวผมจะไปกินขนมไทยป้าแอ๋ว
ป้าแอ๋ว ป้าแอ๋วขนมไทยที่ตลาดพญาแมน
ที่ตลาดพญาแมน
อ่า
คือแบบมานี่ลองของแท้ดั้งเดิมแน่นอนป้าแอ๋ว
<laughs> เออ จ้าจ้าอืม
40 ปีแห่งความ
<laughs>
มั่นใจ
อืมใช่
แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ตลาดครับขอบคุณครับ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณมากจ้า
ไปครับเดี๋ยวเรา ไปตลาดกับป้าแอ๋วกันครับ ไปเลยครับ
จ้า
เดี๋ยวเราไปที่ร้าน ป้าแอ๋วกันครับ สวัสดีครับ
จ้า
วันไหนเลย
ลองถ่ายเลย
อันไหนหม้อแกงเมื่อเช้า อันนี้ นี่ขนมหม้อแกงเมื่อเช้านะครับได้แล้ว
จ้า
นี่แล้วก็ นี่วุ้นนะครับวุ้น นี่ขนมชั้น ไม่ใช่ขนมเธอ ขนมชั้น
<laughs>
แล้ว อันนี้
ไม่อยาก
สังขยาฟักทอง อันนี้คือ
เร็วหน้าจ้ะ
ข้าวเหนียวหน้าสังขยา นี่เป็นข้าวเหนียวสังขยานะครับ เหนียว
อร่อยนะ กินเลยแหละ เป็นข้าวเหนียว
40 บาท
แล้วผมก็จะกิน
เขาบอก
อืม
วางมากค่ะ
อร่อยครับ
ลูกชิ้นหมู
จริงเหรอ
เนี่ย
มากินเขาบอกว่าต้องจ่ายตังค์ก่อนกินแต่ผมกินก่อนจ่ายตังค์
กินก่อนจ่ายตังค์ใช่ไหม
อืม อร่อย หวานกำลังดี ไม่หวานมากไม่หวานแสบคอหวานละมุนมาก ข้าวเหนียวก็นิ่ม อืม นี่ขนมต้มนะครับ
ต้มขนมโบราณ
ขนมโบราณนะครับ ขนมต้มแต่คนนะไม่ต้ม <laughs> คนของจริง <laughs> ต้มแต่ขนมเนาะ อืม อร่อย นิ่มมาก ไดฟุกุมากแล้วก็แบบ มะพร้าวอ่อน ได้กำลังพอดี อร่อยครับ <laughs> ครับอุ้ยมีแกงขี้เหล็กด้วย ไม่ใช่
แกงปลาเขียวหวาน ต้มข่าแกงส้มฉู่ฉี่ผัดเนื้อลาบหมู
อื ม ได้หลายแกงเลย หวัง หวานลาบหมู
ผัดเผ็ดปลาดุกลาบไก่ผัดผักกาดเค็มเขียวหวานหมู
อ๋อ อืม
นี่ต้มเล็ก นี่ต้มข่าไก่
อืม ครับ
อ๋อนี่ปลา
ปลาย่างค่ะ
นี่ปลาสดสด
ปลาย่าง
อ๋อย่างปลาย่าง
ปลาย่าง
ย่างสามขุม
ปลาปิ้งก็ได้แบบ
อ๋อ <laughs> มัน อันนี้ปลาป่นนะครับ
ใช่ค่ะ
นี้มะม่วงนะครับ อันนี้มะม่วง สุก ไม่ได้มะม่วงกวนคนกวน คนซื้อ
แต่ว่าลูกค้ากวน
ลูกค้ากวนมะม่วงไม่กวนผมกวนเอง ไม่อะไรครับ ผักสวยๆอย่างนั้นเลยครับ
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
สวยทั้งผักทั้งแม่ค้าเลย อันนี้เป็น เซตทำต้มยำนะครับใช่ไหมครับ ถ้าคือแบบว่าถ้าอยากกินต้มยำนี่ก็ซื้อไปเลยแบบไม่ต้องแบบว่าต้องใช้เครื่องอะไรเดี๋ยวลืมนู่นลืมนี่มาเด็ดไปได้เลยอันเท่าไหร่ครับ5 บาทต้มยำ สุดยอด ตลาดพญาแมนครับ หนูนาขาเก เหมือนเพลงนะหนูนาขาเก ไม่ใช่อันนั้นอ๋อตัวนั้นปูนาเนาะ
ปูนา
อ๋อ
ทำเหมือนหนูนาเลยค่ะวัตถุดิบเป็นไก่
อ๋อ
ใส่แกงคล้ายๆกันเลยค่ะ
ครับ
จะนั่งยักอ๋อ
อ๋อมีก็ขนมหวานนี่มีบัวลอยด้วย
เอ๊ะหรอโกง
นี่ถั่วดำก็มีครับถ้าซื้อข้าวเหนียวไปแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวเหนียวถั่วดำได้นะครับ ถุงเท่าไหร่ครับ
ดึงก็แยกมาลง
หนึ่งถุงครับ
ทางไม่เลยนะ
เดี๋ยวผมเอาใส่อย่างนี้เลย
มันดังทุกวันเลยค่ะ
อย่างครับ
แต่วันนี้ของดีนะ
อะไร นะครับ
ของเจ๊ซี
มันน่าจะรออยู่
เอาแน่ผมจะถูกนะ ร้านแล้วนะจ๊ะ
6 ล้านขาดอีก4 ล้าน ไม่เป็นไร
เขาบอกให้ไป12 ล้านก็ไม่เอา
เดี๋ยวเอา6 ล้านไปทำทุนแล้วก็อีก4 ล้านค่อย
โอเคขอบใจมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
โอ้ยใบแรกเลยค่ะ
แล้วครับ ไม่เอา
อืม เก่งมากเก่งมากเลย <laughs> อย่างนี้แหละนี่แหละเออจ้ะจ้ะ <laughs> ตาตา คือตาตาก็มองมาเก่งเขาก็ใส่
แป๊บเดียวเนาะ <laughs> เดิน อืม